ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับเนาะ กลับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผมเนาะ ของงวดประจำวันที่สามนะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับกก่อนก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับเนาะเบาหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ แนวทางตัวเลข ได้มาจากการดูจากสถิติ แนวทางนิเคอินะครับ ครับผมกะเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเนาะของผลเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะสลับผลเมื่อวานนี้นะครับนิเคอินะครับผม ที่ให้ไปเนาะ เด่นห้ากับเด่นหกนะครับ เด่นห้ากับเด่นหก เช้านะครับ เช้า หกศูนย์หนึ่ง กับเก้าเก้านะครับ บ่ายออกสามห้าหนึ่ง กับสี่เก้านะครับผมเนาะ เด่นหกเด่นห้า เด่นห้ามานะครับเด่นหกมาตัวตัวที่สามเนาะ เช้าออกหกศูนย์หนึ่งกับเก้าเก้านะครับเก้าเก้านี่หลุดไปนะครับ หกศูนย์หนึ่งมาแค่หกนะครับศูนย์หนึ่งนี่หลุดไปนะครับเนาะ ส่วนรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายในสามห้าหนึ่งกับสี่เก้านะครับมาเข้าห้าหนึ่งตรงๆเนาะ ห้าหนึ่งตรงๆนะครับ ส่วนสี่เก้าหลุดไปนะครับผม เนาะสรุปแล้วกับเมื่อวานนี่ก็ เข้ารอบบ่ายนะครับเนาะห้าหนึ่งตรงๆนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันที่สามต่อเลยนะครับเนาะ ครับผมสลับแนวทางของวันที่สามนะครับผม เด่นสามเด่นสองนะครับผมฟันสองนะครับเนาะ สายวิ่งสายลูดก็เอาไปพิจารณาได้นะครับเนาะเด่นสามเด่นสองฟันสองนะครับผม จับคู่นะครับ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามครับผม ส่วนสามก็มี สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด สามสาม แล้วก็สามหกนะครับผมเนาะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะกับ เบ้าลองกับกำลังศึกษานะครับผมเนาะกำลังศึกษาแนวทางนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับผมเนาะ หก สามสองนะครับ เจ็ดสองศูนย์ หนึ่ง สามหนึ่งนะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ชอบนะครับตัวเด่นที่ชอบคือเน้นตัวนี้เลยนะครับสองสามนะครับ สองสาม สองสามแล้วก็ สองศูนย์ ส่วนสามนี่เน้นไปที่สามหนึ่ง แล้วก็ สามสามนะครับ ส่วนสามตัวก็หกสามสองนะครับผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้กับเบาหลองกับมีซัมนี้นะครับผมสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับก็ขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็มีโชคลาภในแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ